I don't believe in love. Hey, hey. If I want something, I got it. Hey, hey. Oh baby, I don't need love me.
หลังจากที่ทีมชาติไทยนะครับแพ้เวียดนามไป 1-0 นะครับทำได้แค่เหรียญเงินในการแข่งขันซีเกมครั้งนี้ ส่วนเวียดนามนะครับได้เหรียญทองไปครองนะครับ และเราไปฟังคอมเมนต์ชาวอาเซียนกันครับว่าพวกเขามีความรู้สึกกันอย่างไรบ้าง โดยเรามาเริ่มกันที่เม้นต์ของชาวลาวคนนี้นะครับ ซึ่งได้มาแสดงความคิดเห็นไว้ว่า ขอแสดงความยินดีอีกครั้งกับทีมชายเวียดนามในคืนนี้ ทั้งทีมชายและทีมสาวเวียดนามทำได้น่าทึ่งมาก คุณเป็นที่หนึ่งในอาเซียน เพื่อนชาวเวียดนาม เสียงเชียร์จากลาว โดยคนไทยคนนี้นะครับได้มาแสดงความคิดเห็นไว้ว่า ฟุตบอลเป็นของเวียดนาม ส่วนฟุตซอลนั้นเป็นของไทย ต่อไปครับ ในซีเกมนี้เวียดนามเก็บคลีนชีทได้ทุกนัด และชนะทีมใหญ่ทั้งหมด อินโดนีเซีย เมียนมา มาเลเซีย และไทย นี่เป็นสถิติใหม่ของซีเกมตลอดเวลา ขอแสดงความยินดีกับเวียดนาม และหลังจากที่ชาวเวียดนามคนนี้นะครับ ได้เม้นไปแบบนี้ ก็มีชาวเวียดนามอีกคนนะครับ มาตอบกลับว่า มันคือสถิติที่จะทำลายได้ยากมาก แล้วก็มีชาวเวียดนามอีกคนนะครับ มาตอบเสริมว่า มันมีคำสาปที่ทีมแพ้ในซีเกมนัดแรกไม่สามารถเป็นแชมป์ได้ เมนต่อไปครับ ในฐานะชาวอินโดนีเซีย ฉันแค่อยากจะบอกว่า เวียดนามสมควรเป็นแชมป์ในซีเกมปีนี้ เมนต่อไปครับ ช่างเป็นการแสดงที่ยอดเยี่ยมจริงๆ เวียดนามยินดีด้วยจากกัมพูชา ต่อไปครับ ตอนนี้เราจะพูดอะไรได้ แชมป์เวียดนาม โอ้พระเจ้า ช่างเป็นวันที่ดีจริงๆเลย และในเมนต่อไปนะครับ มีคนไทยครับได้มาแสดงความคิดเห็นไว้ว่า ทีมชาติเวียดนามเล่นได้ดีกว่าทีมชาติของผมเสียอีก และพวกคุณสมควรได้รับเหรียญทองในครั้งนี้ สถานีต่อไป AFC U23 Asian Cup 2022 ที่อุซเบกิสถาน แล้วพบกันอีก และในเกมนี้ไม่มีความรุนแรงเลย ผมปรบมือทั้งสองทีมจากประเทศไทย และหลังจากนี้นะครับ ก็มีชาวเวียดนามอีกคนนะครับ มาตอบกลับว่า ขอบคุณเพื่อนของฉัน ทีมไทยสมควรได้รับความเคารพอย่างสูงจากเรา เมนต่อไปครับ ขอแสดงความยินดีกับทีมเวียดนาม ชนะด้วยการทำงานหนักของคุณเอง ต่างจากประเทศไทย พวกเขามักจะเล่นเพื่อยั่วยุไม่ใช่ด้วยความสามารถของตนเองในซีเกมเหล่านี้ สันติภาพจากอินโดนีเซีย และหลังจากนี้นะครับ ก็มีชาวอินโดอีกคนนะครับ มาตอบกลับว่า พี่ชายคุณสามารถสนับสนุนเวียดนามได้ แต่อย่าแสดงความคิดเห็นแบบนี้ มันเหมือนกับว่าคุณกำลังล้อเลียนประเทศไทย ปล่อยให้อดีตผ่านไปเถอะ ต่อไปครับสหพันธ์ฟุตบอลชาวอินโดนีเซีย มีอะไรให้เรียนรู้มากมายจากเวียดนาม พวกเขาประสบความสำเร็จในการครองอาเซียน ในวงการฟุตบอล เพราะว่าอะไร เพราะลีกเวียดนามและไทยดีมาก พวกเขากำลังพัฒนาเมล็ดพันธุ์อายุน้อย ภูมิใจในความสำเร็จของเวียดนามเสมอ จากญาติพี่น้องชาวอินโดนีเซียที่อยู่ห่างไกล และในเมนต่อไปนะครับคนไทยคนนี้นะครับได้มาแสดงความคิดเห็นไว้ว่า ยินดีกับเวียดนามด้วยที่ได้เหรียญทอง มันเป็นเกมที่ยุติธรรมสำหรับทั้งสองทีมเมนต่อไปครับ จิตวิญญาณการต่อสู้ที่น่าทึ่งของเวียดนาม ขอแสดงความยินดี ไทยเล่นได้อย่างมีสไตล์ นับถือทั้งสองทีมจากกัมพูชา และหลังจากนี้นะครับ ก็มีชาวเวียดนามนะครับ มาตอบกลับว่า ทีมฟุตบอลกัมพูชากำลังพัฒนาเร็วมาก ผมเชื่อว่าทีมชาติของคุณจะอยู่ในอันดับที่ 4 ในไม่ช้า รักกัมพูชาจากเวียดนาม เมนต่อไปครับ ขอแสดงความยินดีกับเวียดนาม สมควรได้รับมัน ขอบคุณสำหรับรอบชิงชนะเลิศที่ยอดเยี่ยม เจอกันคราวหน้าจากประเทศไทย และในเมนต่อไปนะครับ ชาวเวียดนามคนนี้ได้มาเม้นอีกว่า ประเทศไทยควรลดภาพลวงตาของพวกเขา ไทยไม่ได้เหนือกว่าอีกต่อไปแล้ว พวกเขาควรยอมรับตำแหน่งของตนเอง ต่อไปครับ ไม่มีอะไรจะบน เกมนี้เวียดนามสมควรที่จะชนะ การป้องกันของคุณแข็งแกร่งมากจากประเทศไทย และหลังจากนี้นะครับ ก็มีชาวเวียดนามนะครับ มาตอบกลับว่า เป็นเกมที่ดีเล่นกันอย่างยุติธรรมมาก เป็นต่อไปครับ มีชาวอินโดครับได้มาแสดงความคิดเห็นไว้ว่า ขอแสดงความยินดีด้วย คุณประสบความสำเร็จในการคว้าเหรียญทองอีกครั้ง ในวงการฟุตบอลจากอินโด ต่อไปครับ การแข่งขันที่ดี เราแพ้ในวันนี้และยินดีกับเวียดนามด้วย ชอบบรรยากาศสนามในวันนี้ หวังว่าจะมีการแข่งขันอื่นที่นั่น เจอกันใหม่ในครั้งต่อไปจากไทยแลนด์ และหลังจากนี้นะครับ ก็มีชาวเวียดนามนะครับ มาตอบกลับว่าเราควรสนับสนุนซึ่งกันและกัน เพื่อให้เข้าใกล้ระดับเอเชียมากขึ้น เป็นต่อไปครับ คุณทั้งสองทีมเล่นดีมาก แต่โอกาสกลายเป็นของเวียดนามสำหรับในนัดนี้กำลังใจจากหลวงพระบาง ประเทศลาว ฉันไม่โกรธหรือแปลกใจเลยที่ประเทศไทยแพ้ การเล่นของไทย ส่งบอลซ้ายไปขวา ผ่านหลัง บุกและส่งหลังอีกครั้ง ทำซ้ำจน 90 นาที และหลังจากนี้นะครับ ก็มีชาวเวียดนามนะครับ มาตอบกลับว่า ผมว่าไทยก็มีคุณภาพ เราควรสนับสนุนกันเล่นระดับเอเชียนะ แล้วก็มีคนไทยนะครับมาตอบกลับอีกว่า ขอบคุณมาก เรารวมทีมกันไม่ถึง 5 วัน ได้ขนาดนี้เราก็ไม่เสียใจแล้วละ ต่อไปครับ เกมไทยดีกว่าเวียดนาม ไทยมีโอกาสมากมายและครองบอลจากครึ่งแรกและครึ่งหลัง แต่ยินดีด้วยกับเวียดนามจากอินโด และในเป็นต่อไปนะครับ คนไทยได้มาเมนไว้ว่า ขอแสดงความยินดีกับเวียดนาม แมตช์นี้คุณคู่ควรกับชัยชนะ แล้วพบกันใหม่ในทัวร์นาเมนต์หน้าจากประเทศไทย ต่อไปครับ แกร่งทั้งสองทีม แต่ขอโทษทีนะ เราเวียดนามแข็งแกร่งกว่า ต่อไปครับ ระดับเวียดนามตอนนี้เหมือนเกาหลีญี่ปุ่น ไม่มีประเทศใดในอาเซียนที่สามารถชนะเวียดนามได้ ขอแสดงความนับถือจากอินโด และหลังจากวันนี้นะครับ ก็มีชาวเวียดนามนะครับ มาตอบกลับว่า ฉันไม่ได้คิดอย่างนั้น แต่ฉันชอบมันนะ ไปกันที่เมนต์ต่อไปครับ แท้จริงรูปแบบเกมเวียดนามดีมาก เรียบร้อยและจัดดีมาก นักเตะเวียดนามรู้ดีว่าบอลจะไหลไปทางไหน เวียดนามคือดีที่สุดจากอินโด ต่อไปครับ เกมที่ยุติธรรม สมควรได้รับในนาทีสุดท้าย ฉันหายใจแทบไม่ออก และไม่มีความรุนแรงในเกมนี้ นั่นคือสิ่งที่ฉันต้องการเห็นในฟุตบอลระดับภูมิภาค ก้าวไปข้างหน้าด้วยกัน หวังว่าแฟนเวียดนามและชาวไทย จะมีสันติภาพซึ่งกันและกัน แล้วพบกันที่ U23 เอเชียจากเวียดนาม ต่อไปครับ การแข่งขันที่น่าตื่นเต้นมาก ขอแสดงความยินดีกับเวียดนามที่คุณพยายามอย่างหนัก และสำหรับประเทศไทย คุณเล่นดีมาก แต่โชคไม่เข้าข้างคุณ สำหรับกองเชียร์เวียดนามและไทย คุณโชคดีที่มีนักเตะดีๆ แต่ไม่ใช่สำหรับนักเตะทีมชาติอินโดนีเซียของเรา ขอแสดงความนับถือจากอินโดสู่เวียดนามและประเทศไทย ต่อไปครับ การแข่งขันที่ยุติธรรมและไม่มีความรุนแรง ประเทศไทยก็เล่นดีแล้ว อย่าเศร้าไปเลย เดี๋ยวคุณจะกลับมาแข็งแกร่งขึ้น เคารพคุณมากจากเวียดนาม และไปกันที่คอมเมนต์สุดท้ายของคลิปนี้นะครับ โดยชาวอินโดท่านนี้ได้มาแสดงความคิดเห็นไว้ว่า ในแง่ของการโจมตีและการป้องกัน ทีมเวียดนามนั้นดีมาก ดังนั้นสมควรได้รับหากพวกเขากลายเป็นแชมป์ ขอแสดงความยินดีกับแฟนเวียดนามด้วยจากอินโดนีเซีย ครับสำหรับคอมเมนต์ชาวอาเซียนนะครับจะเป็นประมาณนี้ หากใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็สามารถกดติดตามผมได้ เจอใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ